มาเก็บลูกเชอรี่กันพี่น้อง เชอรี่ สุกอีกแล้วครับท่าน ร่วงอยู่กับพื้นกันก็เยอะแยะ เยอะมากพี่น้องเอ๋ย ไม่ทนเก็บ ลูกเชอรี่นะคะ เก็บเอาเก็บเอา ร่วงที่พื้นก็มี เก็บไปจิ้มจิ้มจิ้มพริกเกลือ เยอะมาก ลูกดำๆอย่างนี้ฉ่ำๆหวานเลยจ้ะ โอ้ยร่วงบนพื้นดินก็เยอะแยะ อยู่สูงๆก็เยอะแยะ คงจะไม่ได้เก็บให้ดูด้วยจ้ะพี่น้องเอ๋ย เก็บเชอรี่ เก็บเชอรี่ ถ้าลูกสุกมากๆ ฉ่ำๆจะหวานออกหวานด้วยจ้ะพันธุ์นี้ หวานเปรี้ยวอมหวาน จิ้มพริกเกลืออร่อยอร่อยจ้ะ เชอรี่นะคะ เก็บนำกันจ้ะ หล่นลงดินก็เหยียบถิ่มก็มี เต็มพื้นอยู่จ้ะพี่น้อง ไม่มีเวลาดูเอาใจใส่เนาะจ้ะ เก็บด้วยกัน โอ้ย คุณเทิงมัน มดก็กินเพราะมด ไอ้นกก็กินเพราะนก ไม่เหลือให้คนกิน ตอนเพิ่นเป็นลูกเขียวๆนี่จะ เป็นลูกเขียวๆนี่จะบ่อันนั้น จะมองบ่ค่อยเห็นจ้ะ ก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นดกหรือว่าบ่ดก แต่ถ้าเพิ่นสุกแล้วเพิ่นแดงนี่จะเห็นชัดจ้ะ จนเพิ่นร่วงนู่นเลยจ้ะ จึงจะรู้ว่า โอ้ หมากเชอรี่ หมากเชอรี่สุกแล้วตัวนี้นี่ เพิ่นเขียวๆนี่แนมบ่เห็นเลยจ้ะ ว่าอันเพิ่นมีลูก ได้เลยจ้ะเชอรี่ เต็มถ้วยพอดี มาเด้อมากินนำกันจ้าเชอรี่เชอรี่สดๆ ช่ำๆเลยจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ กินเชอรี่นำกันจ้า สดสดช่ำๆเก็บจากต้นนะคะ